สวัสดีค่ะ ยุพิน ชาแนลนะคะ วันนี้จะมา เย็บ ผ้าลายแต่งผ้าพื้น ให้สวยงามให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามา เย็บให้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเราต้องเย็บ กดไว้ก่อน แล้วเย็บตามรอยกิ้งก่อนนะคะ เย็บตาม รอยที่เรา ทำไว้เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ ตัดออกนะคะ ตัดให้ถึง ปลายแหลมๆมันเลยค่ะ นะคะ ตัดให้ถึงปลายแหลม แล้วเราก็ ตัดให้เหลือสัก1 เซนนะคะ พอเราได้แล้ว เดี๋ยว พอเราตัดแล้วนะคะเราก็เอา ตัวลายเนี่ย ผ้าลายเนี่ย มาทาบลง นี่นะคะ กัดไว้ก่อน ทาบให้มันได้มุมพอดีนะคะมุมแหลมมัน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เย็บลงมาก่อน เย็บตามที่รอยที่เราเย็บครั้งแรกนะคะ เย็บให้ถึงมุมเลยนะคะ ถึงมุมเลย พอถึงมุมเราก็ ย้ำ ก่อน พอเราได้ข้างนี้แล้ว เราก็กลับผ้า กลับตัวนี้ลงมานะคะ กลับผ้าลายลงมา กลับผ้าพื้น ทับลงมา เราก็ดูก่อนว่ามันได้มุมไหม ถ้าได้มุมเราก็เย็บขึ้นไปเลย ตรงนี้นะคะ ตรงมุมมัน ตรงนี้ นี้นะคะ หันทางมุมแหลม ใส่เข็มแล้วก็เย็บปาดขึ้นมาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะได้พอดีกับตรงที่เราเย็บไว้เนี่ย ตรงที่เรา กิ้งไว้นะคะ เย็บตามรอยกิ้งเลยนะคะ นี่ไงคะ ดูหักมุม เป็น ผ้าลายมาแต่งผ้าพื้นนะคะ เย็บหักมุมอย่างนี้ วิธี ง่ายๆเอามาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ เผื่อเป็นแนวทางให้คนอื่นที่ยังทำไม่เป็นก็ เอาไปใช้ได้นะคะเทคนิคนี้ ดูข้างในนะคะข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ พอเรารีด แบะก็ได้นะคะ รีดแบะออกอย่างนี้ก็ได้ หรือเราจะรีด ออกมาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แค่นี้นะคะ เทคนิคเย็บแซม ผ้าลายแต่งผ้าพื้น ขอบคุณค่ะ อย่าลืมติดตามยุพินชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ